ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด เมื่อนี้ผมก็ได้ติดตามไอ้ไทยเส็งการเกษตร ของไอ้เฮียถาวรการช่างครับเมื่อนี้สิมาเกี่ยวข้าวเจ้าไอ้หน้าปี พ่อใหญ่ม่วนครับ พ่อใหญ่ม่วนบ้านแมด ไอ้ปุ่นพี่ไส้เพิ่นนั่น อยู่รถปุ่นครับ อันนี้ ติดตามชมเลยครับ ครับพี่น้องครับอย่าลืมเด้อผู้ใดสิมาติดต่อเพิ่นก็ได้ครับ ของเฮียถาวรการช่างครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวเจ้าพ่อใหญ่ม่วนอยู่ครับหน้าปีครับ แต่ว่าอาจสิมีขี้ตมแน่จังน้อยครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นเกี่ยวข้าวหน้าปีครับ ข้าว กำลังสีเขียวก็กำลังสีเหลืองก็มีครับ ผู้ใดดำหลาหมู่กับเขียวๆอยู่นี่ครับกำลังเห็นนี่แหละครับ ผู้ใดได้ ดำก้อนก็ได้เกี่ยวเร็วครับ กำลังเกี่ยวอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ รถเกี่ยวข้าวไอ้ถาวรการช่างครับ เป็นผู้ครอบครองครับพี่น้องครับ เจ้าพายุทรนงครับ ไทยเส็งการเกษตรครับ เพราะว่าเที่ยวนี้เป็นนาปี นาปีใหญ่ครับ รถเกี่ยวข้าวก็กำลังเกี่ยวข้าวนาปีอยู่ครับพี่น้องครับ หลังจากเฮ็ดเกี่ยวข้าวนาปีแล้วแล้ว เพิ่นก็สิเอาน้ำเข้าเฮ็ดนาปังครับ คันซุว่าเพิ่นให้เฮ็ดนาปัง เพิ่นก็สิเฮ็ดนาปังรอบแรกต่อครับ ครับ อย่าลืมเด้อครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ก้อนคำอิสานบ้านแมดนะครับ พี่น้องครับ ฮักก้อนคำนิดๆ ก้อนโดนๆ ครับ พี่น้องครับ ตอนนี้รถเกี่ยวข้าวของไอ้เฮียถาวรการช่างกำลังเกี่ยวข้าวเจ้าพ่อใหญ่ม่วนอยู่ครับ พี่น้องครับ พ่อใหญ่ม่วนคนขยัน คนหากินเก่งครับ พี่น้องครับ เมียพ่อใหญ่ม่วนนั่น แม่ใหญ่ทมครับ พี่น้องครับ บ้านแมดเฮานี่แหละครับ เอาละครับพี่น้องครับ ผมก็ขอจากไปก่อนเด้อครับ เริ่มกดติดตามไปก้อนคำไปเด้อครับ ไปคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ก้อนคำไปเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ <laughs>